ชัดเจนพันธุ์ข้าวครับคลิปนี้พาทุกท่านมาชมนะครับกระสอบข้าวนะครับข้าวเหนียวน่านห้าเก้าเบอร์สิบแปดตราเขี้ยวงูทองนะครับของแท้เป็นอย่างไรนะครับ วิธีการสังเกตของแท้นะครับลายโลโก้นะครับอันดับแรกลายโลโก้เนี่ยจะคมชัดนะครับลักษณะกระสอบนะครับเป็นกระสอบหนานะครับบรรจุห้าสิบกิโลแต่ว่าใส่ข้าวไว้แค่ยี่สิบห้าพอนะครับอันที่สองดูที่ข้างกระสอบครับข้างกระสอบจะต้องเป็นกระสอบใสนะครับนี่ฮะข้างกระสอบจะใสมองเห็นเมล็ดข้าวด้านในนะครับอันนี้คือของแท้นะครับ ถ้าไม่ใช่แบบนี้คือของปลอมนะครับอันที่สามครับมีเลขแท็กนะครับใบแท็กติดนะครับนี่ครับมีเลขรหัสทะเบียนของข้าวนะครับผู้รวบรวมคือกลุ่มนะครับกลุ่มป่าคายนะครับมีเลขปภกำกับนะครับมีชนิดข้าวบอกไว้ชัดเจนนะครับมีล็อตด้วยแล้วก็ ผู้ผลิตนะครับเกษตรกรผู้ผลิตนะครับคือคุณพ่อสมเกตนะครับ แล้วก็บรรจุยี่สิบห้าโลนะครับเนี่ยเนี่ยของแท้นะครับอันนี้ปีนี้เป็นใบสีเขียวนะครับแต่ใบสีเหลืองก็เหมือนกันครับของแท้เหมือนกันแค่แค่มีสองสีอ่าพูดง่ายๆมีสองสีนะครับใบแท็กนะครับไม่ต้องกังวลนะครับเออมีทั้งสีเขียวกับสีเหลืองนะครับสำหรับปีนี้เราใช้นะครับของพ่อสมเกตนะครับสำหรับปีนะครับหกแปดนะครับปีที่แล้วชัดเจนใช้ของพ่อสุบินนะครับทั้งสองท่านเป็นกรรมการหลักของกลุ่มนะครับไม่ต้องกังวลนะครับคุณภาพการนะครับทำเมล็ดพันธุ์เท่ากันเหมือนกันนะครับคุณภาพดีทั้งคู่นะครับนะครับท่านที่เคยใช้ของพ่อสุบินไปติดใจนะครับมาลองใช้ของพ่อสมเกตก็ไม่ต่างกันครับผมติดใจแน่นอนนะครับคุณภาพของเมล็ดพันธุ์ของกลุ่มป่าคายนะครับเดี๋ยวเจอกันนะครับผมที่เพจ Facebook ชัดเจนพันธุ์ข้าวครับ